สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องเขา สู่ห้องผู้กอง กำซิ่งดินด่วน มื้อนี้เขากะมาพูดถึง ในการเลือกซื้อรถหกล้อดั้มว่ายี่ห้อใดค่ายใดดี คลิปนี้มีคำตอบ อ่ะ กลับมาในส่วนของอีซูเลยตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ถามว่าดีบ่ ดี งามบ่งาม และเป็นแบรนด์ที่คนให้ความ ต้อนรับครับ อีซูกับฮิโน่ แต่ ก่อนเขาสิเขาสิออกเขาเบิ่งตัวเขาอย่าไปแคร์กับคนหลายก็ไปแคร์กับยี่ห้อถามว่าตังค์ในกระเป๋าเขาน่ะเขาสู้ไหวบ่กับ ราคาค่างวดนะครับ อ่าอย่างคันของน้องเขาขับไปอีซูตัวนี้ครับ อยู่เก้าแสนกว่า อ่ะสิ่งที่ตามมาคือค่างวดครับ ค่างวด เป็นเงาตามตัวครับ มีครับ งวดเดือนละหมื่นกว่าบาท อ่ะเป็นอย่างผมคือเลือกใส่ ฟูโซ แล้วก็เป็นเครื่อง ซี เอ็ม ห้าสิบ เครื่องนี้คือร้อยห้าสิบแรงม้าบวกโบจะตกอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า กับราคาค่างวดค่าตัวมันอยู่ที่หกสิบกว่านั่นเองครับผมเอามาหกสิบกว่าครับ อ่ะกับว่าอ่าของอูหลังน้ำสุดว่าได้โปรโมทอูให้เพื่อนนะครับก็คืออ่ะผมเอามาจากอูหลังงามสุดอ่ะทั้งพี่เขาก็อ่ะนี่ครับบริการดีมากอูนี่รถในผมอยู่หกสิบ หกสิบกว่าผมมาขอยอดออกตรงไปเนาะอ่ะหกสิบกว่า ทุกค่าย ดีหมดครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาและกะ คนที่ นั่งอยู่ตรงหลังพวงมาลัยแหละครับ ว่าเขาจะดูแลรถดีส่ำใดการบำรุงรักษารถทุกเช้าก่อนออกทำงาน การบำรุงรักษาไว้เช็คกรองหม้อน้ำแผงแอร์แผงหม้อน้ำเช็คอัดจอระวงจอระบีอ่ะแม่นหมดครับ แต่ต่อตราบใดรถยี่ห้อใดดี ก็สร้างแต่คนที่อยู่หลังพวงมาลัยบ่ดูแลรักษาพังกันหมดครับ อ่ะ ของฟูโซ่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยแถวบ้านไอ้ณปัจจุบันบ้านเขาบ่ค่อยเห็นเนาะครับ บ่ค่อยเห็นเลยตามบ่อดิน มีแต่อีซูฮิโน่ครับ เป็นอย่างผมก็เรียก ฟูโซ่มา ใช่หนึ่งเลยราคามันถูกสอง ถ้าพูดถึงของเครื่องของมิตซูเนี่ยอึดและทนครับ อุดและทนมากแรง คนที่บ่เรียกใส่เพราะว่าอย่างครับ หนึ่งเลยเขาบอกว่า ซื้อมาและอะไรหายากซ่อมบ่คืนจังซั่นสิ อ่ะ ซุมื้อนี้บ่แม่นครับอะไรเนี่ยแปลงของฮิโนอีซูเลยครับซุมื้อเนี่ยของของผมก็แปลงใส่ครับ อะไรของมันก็มีครับหาง่ายบ่ยุ่งยากคือเมื่อก่อน ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนครับก็ เจ้าหลงนะครับของบ่อดินก็สิง สิงบ่อดิน เรื่องของมิตซูนั่นแหละครับ ของมิตซู อันนี้กับราคาค่างวดผมเอามาอยู่ผ่อนอยู่ประมาณ เดือนละแปดพันกว่าบาท อันเงี้ยผมผมไหวเดือนละแปดพันกว่า ถ้าผมไปเอาฮิโน่ล่ะ มีนะฮะอย่างต่ำมีครับ หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทเนี่ยผมไปไม่ไหว การที่เลือกซื้อรถสักคันเนี่ยครับ ไม่ต้องไปแค่คำคนแค่ตังค์ในกระเป๋าเขาว่าเขา คนไหวบ่คนที่เขามาพูดว่า ผมผมก็โดนครับออกมาเอาคือเอายี่ห้อนี้ คนบ่เล่นกันเด้จังซั่นจังซี่ ผมไม่ได้สนผมสนที่ว่า ผมผ่อนไหว แต่ในกรณีที่เขาไปเอารถ เอาละ เอาฮิโน่อิสุมาราคาค่าตัวยุคแปดเก้าแสน ถ้าเขาผ่อนเอาไหวนะนั่นเป็นเรื่องที่น่าอายมากกว่า นี่แหละเหตุผลปัจจัยหลักที่ผมต้องเลือก เลยคือตังในกระเป๋า อ่ะฟังน้องกำลัง ขุดดินอยู่ครับ กะมา โอ้โอ้ปัญหาหลักพี่น้องฟัง ถามว่าสองของมิตซูเนี่ย กินน้ำมันบ่เปลืองบ่ ก็ยังทุกค่ายทุกยี่ห้อกินน้ำมันหมด และปัจจัยหลักคืออยู่ไอ้ตัวอยู่หลังพวงมาลัยล่ะครับ การขับรถอย่างเงี้ยปัจจัยหลักเลยจะทำมากินหรือบ่กินคือคนอยู่หลังพวงมาลัย อ่ะต่อมาในส่วนของ กาซิมีแน่มิตซูก็จะกินก็มูเขาจากน้อยนึงครับเพราะเพราะเครื่องมันจะยังมามัน อยากกินแน่ถามว่ากินก็เขาหลายบ่ ตามที่ผมขับมากับบ่ปานไหนนะครับ อ่าสมมุติว่ามือนึงเนี่ยผมวิ่งงานอยู่ อ่ะสมมติผมเติมพันหนึ่ง ผมเติมพันหนึ่ง อ่าของค่ายอื่นเขาจะอยู่ประมาณ แปดร้อยเลื่อนกันประมาณจากสองร้อยบาทครับ สองร้อยบาท ถามว่าสิ่งเขาได้มาคือความแรงของตัวรถ แรงครับ แทบจะไม่ต้องเร่งเลยของมิตซูตัวนี้ครับเครื่อง ซี เอ็ม ห้าสิบ กะสรุปแล้วคือ รถทุกยี่ห้อทุกค่ายดีหมดขึ้นอยู่กับว่า คนใช้คนบำรุงรักษาตอนนั้นคือปัจจัยหลัก กะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ของเขาครับของผู้กองน้ำทิ้งดินด่วน ก็กดกระดิ่งและกดติดตามให้นะครับก็คือจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปครับจะอัพให้พี่น้องเบิ้งในชมตลอดครับอ่ะขอบคุณมากครับผมที่ตามรับชมรับฟังบ๊ายบายครับ